ต็มที่ Exclusive แค่ไหนก็ฟังได้เลยนะคะ หมดเวลาของวันบันเทิงแล้วลาพี่ๆลาคุณผู้ชมไปก่อน วู้
ขอบคุณครับเดียขอบคุณวันบันเทิงครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าห้ามพลาดพาไปดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่เขาค้อเพชรบูรณ์ครับปรากฏว่ามีรถกระบะคันนี้ครับขับไปปาดหน้ารถเก๋งปาดหน้าไม่พอใช้ปืนยิงเข้าไปที่รถเก๋งจากนั้นเนี่ยพาคนในรถเก๋งขึ้นรถกระบะหลบหนีไปตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการไล่ล่าอาจจะช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังครับ
รอมันนาน UV แรงเบอร์ไหนก็มาเหอะ แดดสู้มา ผิวเด้งสู้กลับด้วย Biore UV Aqua Rich ที่มี Micro Defense อนุภาคเล็ก save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน กันแดดช่วยบำรุงสูตรน้ำผิวดู bright ทุกซอง ลองเลย
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ 48 ชั่วโมง Itch Free เหนือกว่าเดิมด้วย3พลังสะอาดสยบความคัน ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
มาถ่ายรูปกัน เอ้าแบบทำไมอ่ะก็หน้ามันแต่ตัวไม่ ผิวตัวใสได้หน้า ต้องทานาคาทานะคะซิตราสารสกัดมะขามทานาคา 2 เท่าพร้อมคอลลาเจนวิตซีกันแดด ติด speed ผิวดูใส ซิตราสูตรใหม่ ไม่เหนียว
ฉันไม่ชอบพวกที่เสนอหน้ามาโดยไม่ได้เรียก ภาษาโบราณเขาเรียกว่าพวกชอบเจออะ
รักร้ายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียวค่ะ
ถ้าใช้ที่ส้นเท้าเสร็จแล้วเนี่ยลองมาทาที่หน้าอกดูบ้างนะคะเผื่อมันจะซึมเข้าไปแล้วทำให้ใจหายอยากดูบ้าง
น่าสนุกนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะที่เดินจากไปชีวิตดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
รักร้ายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียวค่ะ
พลังความชุ่มชื้นจากไฮยาลูรอนเพื่อผมของคุณ L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ด้วยไฮยาลูรอนช็อตเติมความชุ่มชื้นให้ผมทันที ผมชุ่มชื้นนาน 72 ชั่วโมง นี่แหละผมเด้งสวยมีชีวิตชีวา Elseve Hyaluron Moisture จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
นี่ถ้าไม่ใช้จริงไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ พอถึงอายุหนึ่งรู้ดีว่าอะไรเหมาะกับตัวเอง อย่าง Eucerin 3D Serum แล้วก็ Night Cream สูตรใหม่ ใช้แล้วรู้สึกเลยว่าผิวกระชับขึ้น ริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำดูลดลง เห็นผลใน 2 สัปดาห์ค่ะ
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายใน1 นาที เย็นไวมาก เย็นแบบเต็ม max ไดกิน
เปลี่ยนขยะพลาสติกเป็นตะกร้าใบใหม่ เพื่อโลกและผ้าที่สะอาดขึ้น Breeze Excel สูตรน้ำ สลายคราบหนักแม้ผ่านมา 72 ชั่วโมง พร้อมพลัง Smart Enzyme ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ เติมความสะอาดให้ผ้า เพิ่มความใส่ใจให้โลก
ใหม่ไดกิน Max Inverter ไม่ต้องกลัวจิ้งจกไม่กวนใจ ทนมาก ทนเย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
วันนี้เรามีตัวช่วยมาฝากกันกับ U Star Placenta หรือครีมรกแกะจากแบรนด์ U Star แบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน เนื้อครีมเข้มข้น ชุ่มชื้น แต่บางเบา อ่อนโยนทุกสภาพผิว เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทย ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ขายไปแล้วกว่า 60,000 กระปุก และโปรโมชั่นวันนี้ ซื้อยูสตาร์พาเซนต้าขนาด 100 กรัม 3 กระปุก แถมฟรีอีก 2 กระปุก ใช้กันไปยาวๆ จากปกติราคาเต็ม 3,000 บาท วันนี้จ่ายเพียง 990 บาท ส่งฟรี โทรเลย เผยผิวแลดูกระจ่างใสด้วยครีมรกแกะจากยูสตาร์เนื้อครีมเข้มข้น ชุ่มชื้น แต่บางเบา อ่อนโยนทุกสภาพผิว เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทย ด้วยสารสกัดจากรกแกะนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอย และสารสกัดอื่น ๆ อย่าง ceramide complex ไฮยาลูโรนิก คาคาดูพลัม มีส่วนช่วยให้ฝ้ากระจากแดดแลดูจางลง จุดด่างดำแลดูจางลง และช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสได้อีกด้วย และเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ก็เห็นผลลัพธ์แบบนี้ค่ะ ให้ครีมรกแกะยูสตาร์เป็นตัวช่วยดูแลผิวหน้าของคุณกับโปรโมชั่น ซื้อยูสตาร์พาเซนต้าขนาด 100 กรัม 3 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุก ใช้กันไปยาวๆ จากปกติราคาเต็ม 3,000 บาท วันนี้จ่ายเพียง 990 บาท ส่งฟรี โทรเลย
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ถึง 31 ธันวาคม 2566 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
เคล็ดลับจากโดฟเพื่อผมที่ยาว ดูหนาจรดปลาย ด้วยโดฟสูตรใหม่ Long and Thick ช่วยบำรุงด้วยโปรตีนมากขึ้น 10 เท่า ใช้โดฟให้ผมที่ยาวดูหนาขึ้นจนถึงปลาย โดฟสูตรใหม่
เหมือนจุดจะหาย แต่ทำไมเกิดซ้ำ อยากจบต้องฝังกลบด้วยนีเวียซูเปอร์เทนเหนือกว่าด้วยไนอาซินาไมด์และซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อที่ต้นตอ โชว์ผิว bright bye จุดดื้อใน 7 วัน นีเวียซูเปอร์เทน
Performa Synthetic Eco Car ออกแบบเพื่อ Eco Car โดยเฉพาะ ด้วยมาตรฐานระดับโลก API SP ให้ Eco Car ของคุณ แรง ประหยัด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Performa Synthetic Eco Car จาก PTT Lubricants
พรเซรั่มกลูตาบูสซีเหนือกว่าวิตามินซี 40 เท่า พร้อม 3 ส่วนผสมทรงพลัง กลูตาบูสซีวิตามิน B3 ไฮยา ช่วยลดเลือนจุดดำรอยสิวฝ้าแดด เพื่อผิวดู glow ใสใกล้จุด พรเซรั่มกลูตาบูสซี
เคลียร์เมนเอาอยู่ด้วยสามพลังสะอาด สยบรังแคความคัน ความมัน ที่สุดของความเย็นสดชื่น เป็นตัวคุณได้มากกว่าด้วย Clear Men ใหม่พลังสยบความคันขั้นสุดพร้อมกลิ่นหอมสดชื่น Clear Men Refreshing Itch Control มีแล้วที่ร้านติดดาว
จุบไลก็
พอได้ลอง นมถั่วเหลืองแท้เต็มเมล็ด มันช็อก ช็อกโกแลตเข้มข้น แลคตาซอยรสช็อกโกแลตสูตรใหม่ น้ำตาลน้อยลง อร่อยมาก
Oral B
สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไก่ทอด KFC ดูละครซีรีส์ซิทคอม และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
5 โมงเย็นกลับเข้ามาข่าวเย็นช่องวันนับถอยหลังเหลือเวลาเพียงแค่